สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ด ปลา เหยื่อไส้เดือนเลาะหนอง ข้างหลังนี่ครับเป็นหนองปลาบัวครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ไส้เดือนมาประมาณสี่สิบโต กะ หลังจากมันมีฝนตกนะครับพี่น้องน้ำมันขึ้นมาจากหน่อยผมก็เลยว่าสิมาใส่เบ็ดแบบน้ำตื้นๆลองเบิ่ง ปลาหกแต่ว่าน้ำสิตื้นขึ้นมายับมาตื้นๆขึ้นมาอีก สิเป็นจังไดครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน อ่ะไปใส่เบ็ดกันครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวก่อนสิไปใส่เดี๋ยวมาเบิ่งเหยื่อกันครับว่าเหยื่อไส้เดือนเป็นโตจังใดครับพี่น้อง ไส้เดือนผมยัง เป็นไส้เดือนแบบบ้านครับตัวแดงๆครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับ นี่ครับไส้เดือนเฮาก็สิเป็นโตประมาณนี้ครับพี่น้อง ไส้เดือนแดงก็สิขาดง่ายครับพี่น้อง ขาดง่าย มันสิบ่คือตัวสีดำๆน้ำทงน้ำ อันไส้เดือนแบบนี้ก็สิขาดง่าย หาบ่ได้ครับพี่น้องยังหายากอยู่เพราะว่าฝนเฮาก็ตกดินทันได้ซุ่มปานใดมันทันได้หมุน นี่ครับผม ถอดเสื้อถอดผ้าออกเบิดแล้วครับพี่น้องผมฮ้อนหลาย เพราะว่า ขุดหาเหยื่อแล้วก็มาใส่เลยครับพี่น้อง ก็ได้ซ้ำสี่สิบตัว เดี๋ยวสิมาใส่หอบน้องเลาะนี่แหละ กระจายกระจายกันไปครับพี่น้องว่า สิมีปลากินบ่ใส่นี่ครับ ตะกี้เขาใส่ลงลึกไป เพราะว่าน้ำมันบ่มีนี่น้ำมันขึ้นมาถึงแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำลอยน้ำเป็นตื่นลองมึงครับ มาครับผม ใส่ไม่มองนี่ เดี๋ยวผมขอทางหญ้าออกก่อนครับพี่น้องหญ้ามัน ไหลอยู่ นี่ครับพี่น้องเสียบเหยื่อแบบนี้ ใส่ในลังนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กัน หญ้าหลายครับพี่น้อง มีขี้กล้วยน้ำหมองเนี่ย <laughs> ลองมึงครับผม ขามันมัน ขามันมันพี่น้อง มัน มันเล่นขี้กล้วยเหมือนกันนะปลา <laughs> ใส่นี่ลังหนึ่งครับพี่น้อง เสียงบ่มีแล้วพี่น้องเมื่อยไหลาย <laughs> เศร้างับงับ นี่ครับพี่น้องเราต้องถางปลาออกจังซั่นนะครับพี่น้อง <laughs> มันสิใส่ได้ น้ำตื้นๆเลยครับมองเนี่ยลองเบิ่งครับ นะพี่น้องนี่ครับไม้เฮาก็ สิเป็นประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมสิใส่ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจังทำมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นจังได เหยื่อก็ได้บ่หลาย เอามาใส่ ให้พี่น้องได้ลุ้นได้เบิ่งนำกันครับ อ่ะครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ลมวิวๆนะมื้อนี้อ่ะไปเบิ่งเบ็ดกันครับ คือบ่ล่ะพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนเฮา หลังนี้บ่ถือครับ เบ็ดยังคือเก่า ใส่แบบคว้างนี่หลังหนึ่ง เบ็ดเฮาไปใส่ล่ะ พี่น้อง มีแนวติงอยู่นี่แล้วครับพี่น้อง มีแนวติง ยังนอติงบัดนี้ เบิ่งกันครับ โอ้ โห ปลาคอปลาคอพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อผมบ่ได้เอาแนวมาตักน้ำ เอานี่ครับผม โอ้ สวยครับพี่น้องใส่สวย หลังนี้แบบนี้ นี่ดึงอยู่เลยครับพี่น้อง ดึงอยู่ ดึงอยู่แต่ว่าบ่ อยู่เข่งหน่อยคือ หลังก็เงียบครับพี่น้อง เบ็ดยังคือเก่า หลังไหนก็บ่ถือ ปลามันดิ้นอยู่นี่พี่น้องในในก่อผือ หลังนี้ก็นิ่งครับ หลังนี่ถือปลาพี่น้อง โอ้ ตัวน้อยแท้ นี่ครับ เออ ขอหน่อยเอา ถือมาแล้วก็เอาครับพี่น้อง เหยื่อใส่เดือนก็สิ <laughs> ทั้งตัวหน่อยตัวใหญ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนมาพอมันก็กินเบิดเลย เฮ้ยหลังนี้ก็บ่ถือครับ หลังนี้เบ็ด ส่งดึงเด้อล่ะพี่น้อง นะครับผม เบิ่งกันครับว่ามันหยังดึง โอ้ย บ่อยู่พี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ส่งดึงพี่น้อง โอ้ยหลังก็ยันบ่มีหยังอยู่เอ้า พี่น้อง คอ นี่ครับผม โอ้ยรุ่นนี้แหละครับพี่น้องหลายนี่ครับ น้ำตื่นใส่ <laughs> รุ่นรุ่นปนครับพี่น้องรุ่นกำลังหาว ไปครับผม เออ นี่บ่ถือครับ เงียบกริบเลย หกครับพี่น้องนี่ ตะปา ไปครับไป บัวบัวเบียอีกบ่ หลังนั้นก็นิ่งครับ ปลาดิ่นอยู่ในป่าโหคุณพี่น้องหลังนั้นก็บ่ถือครับพี่น้อง ตั้งคือเก่าเลย ใส่ในป่าเลยพี่น้อง หลังนี้คือพันยางสิพี่น้อง <laughs> เบิ่งเบ็ดจมพี่น้องเบิ่ง เป็นหยังเนาะปลาไหลคักๆพี่น้องเป็นแนวนี้นี่หยังเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ก็พันหญ้า นี่ครับพี่น้อง ปลาไหลอีหลี ปลาไหลครับ อืมพี่น้อง ถืองูซะบ่เนาะผมว่าเป็นแนวนี้ โอ้โหโอ้โหพี่น้อง เฮ้ยอะ พุ่นน่ะ ว่ามันงูพี่น้อง คอยไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห คอเข่าแทบพังพี่น้องเอ้ยกอกอพื้นแทบพัง นี่ครับผมเอาแล้วมาเล่นน้ำตื้นแล้ว ครับผมโอ้ย เล่นน้ำตื้นแล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิรุดแล้ว ใช่ล่ะ นี่ครับผม ยักษ์ใหญ่ครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ตัวงามเลยครับพี่น้อง ปลาผือเกือบ <laughs> ปลาผือ เอเล่เลยว่างั้น โอ้ยนี่ครับผม เอา ยอดแล้วตัวนี้ โอ้ยพี่น้อง ปลาตัวงามเลยว่างั้น เป็นจังไดครับ นี่นิ่งครับพี่น้องนิ่ง นิ่งสนิท ใบบัว ใบใหญ่แห้ง นี่ครับพี่น้อง ปลาบัวเฮา หลังนี้หลังนี้ หลังนี้นิ่งครับพี่น้อง <coughs> หลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง เบ็ดคือเป็นแนวนี้ บ่มีหยังครับ หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ <laughs> งูเลื่อยตัดหน้าพี่น้องเอ้าหลังนี้ก็บ่ถือ บ่ถือครับพี่น้อง เบ็ดเฮาเบิดแล้วเด้ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ เออครับพี่น้อง ผลงานเฮามื้อนี้ได้ห้าโตโอ้ ได้แบบ สองโตกับไข่อยู่ครับพี่น้อง มีบิ๊กเบิ่มตัวหนึ่งตัวนี้ก็น่าสิประมาณห้าขีดแล้วครับบิ๊กเบิ่มเนี่ย เอาละครับพี่น้องเนี่ยโอ้ ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดนี่สี่สิบหลังเฮา เหยื่อมีซ้ำนี่ก็ใส่ซ้ำนี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ บ่ผิดหวังพี่น้อง ครับผมมื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็พาพี่น้องมา ใส่เบ็ดมาลุ้นเบ็ดนำกันนะครับพี่น้องเหยื่อไส้เดือนก็ จริงๆผมอยากได้ไส้เดือนแบบตัวดำๆไส้เดือนน้ำหน้านะครับพี่น้อง มันจังเหนียวจังบ่ขาดง่ายนี่เป็นไส้เดือนหน่อยได้ไส้เดือนแดง ปลาตอดบางทีมันขาดครับพี่น้องขาดมันก็ปลาหน่อยตอดก้อนก็ขาด มันก็เลยแบบว่า เหยื่อมันก็สิหลอนหลอนไว้นะครับพี่น้อง หาทันใดรอฝนตกมาอีกครับส่วนใหญ่มันบ่ตกต่อเนื่องเนาะก็ถือว่าตกแห้งอยู่มื้อนี้ก็ได้ก็แต่ว่าบ่ต่อเนื่อง ก็น้ำพอมีน้ำขึ้นมาเลาะหิมฝั่งให้เฮาได้ใส่เบ็ดง่ายครับพี่น้องตะกี้มันต้องลงไปลึกเลย นี่ครับวันนี้ก็พามาใส่แบบว่าน้ำตื้นๆน้ำกันล่องเบิง เลาะตีนหนองเนาะเอา ถือว่าได้การครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ก็นี่แหละครับผมกับเบ็ดสี่สิบหลังเฮา เหยื่อกับบ่ค่อยมีครับยามมื้อคืนบ่ได้มายามกับพี่น้องมันบ่มีเหยื่ออะไร <laughs> ก็นี่แหละครับผมก็ลุ้นเอาแต่ว่าเบ็ดมันบ่ค่อยหลุดหรอกครับพี่น้องกันเบ็ดเฮาเปลี่ยนบ่อยๆเปลี่ยนดูๆ <laughs> อ่ะมื้อนี้มาลุ้นเบ็ดนำกันครับพี่น้องเอาได้ปลา ตัวงามๆฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผมฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญครับอย่าลืม กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปนะครับผมคลิปต่อไปก็สิมีอังกาจังทารุนทาเบิงน้ำกันครับเหมือนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ